ที่จะถึงนี้เป็นวันตรุษจีนเป็นวันพระแล้วเลขรัฐบาลก็ออกตรงกับตรุษจีนนะครับแล้วดาวก็เปลี่ยนวันนี้นะคิดว่าเลขน่าจะเปลี่ยน6น่าจะเป็นตัวหลอกล่อผมว่านะ ผมเดานะผมคิดเพราะว่าผมดูเลขแล้วครับอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เก่งแต่ผมเป็นคนชอบสังเกตผมดูเลขแล้วพี่ มันดัน6ไปแล้วอ่ะมันดัน6ไป69แล้วครับ มันดัน6ไปที่69แล้วเห็นไหมมันดันมันมามันออก6ล่าง64ใช่ไหมแล้วมันดัน6ไป69เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมคิดว่า มันอาจจะไม่มี6มันอาจจะไม่มี6แต่ถ้า2ตัวที่มันยังเหลืออยู่นะครับมันจะเหลือ4แล้วก็9แต่ถ้าสังเกตดูนะครับ พี่จะเห็นเลยว่าตอนนี้มันไหล9แล้ว เห็นไหมมันออก09แล้วมันก็ออก69วันนี้มันจะมาเลข9อีกไหมหรือว่ามันจะมาเลข4แต่เลขมันเปลี่ยนศุกร์ที่แล้วมันออก7430ถ้าถามว่ามันชนกับวันศุกร์ที่แล้วตัวไหนมันชนตัวเดียวเลยคือเลข4คือเลข4ครับแล้วบอกเลยนะวันนี้เลขอะไรออกนะ มันไปตามรัฐบาลแน่นอนเลขรัฐบาลจะต้องเอาไปออก1ตัวสวัสดี 2,700 คนดูแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าเลขตัวนี้จะต้องไปรัฐบาลวันที่16แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับพี่ งวดวันที่1มีนานะครับเลขสัญจรนะครับได้ข้อมูลมาแล้วที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าผิดพลาดประการใดนะขอโทษขออภัย ไปสัญจรทางใต้แน่นอนแต่น่าจะไปสัญจรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทำไมต้องพูดก่อนเพราะว่า เลขสัญจรนะข้อมูลสัญจรมันชอบออกก่อนหน้าถ้าพี่จำได้รอบนั้นสัญจรกำแพงเพชร ผมเอามาให้พี่ก่อนเลย3745มันมาทั้งบนทั้งล่าง เพราะฉะนั้น งวดวันที่1ครับเลขมันสัญจรทางใต้แน่นอน แต่น่าจะจังหวัดสุราษฎร์เห็นได้ข้อมูลมานะครับอ่ะมาดูเลขกันวันนี้ เด่นมา1ตัวนะมี3มี4แล้วก็มี5 4ตัววันนี้นะครับพี่ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมาวันศุกร์จะมีเลข5เลข7เลข0แล้วก็เลข4ถามว่าวันนี้ มันเด่นตัวไหนครับ ใบแนวทางพี่กดเลยนะครับ ใบแนวทาง กดข้างล่างเลยนะพี่นะ กดได้กดเลยนะครับ ได้โชคได้ลาภนะไปอุดหนุนน้ำพริกไปอุดหนุนธูปได้เลยนะครับ น้ำหอมก็มีปู่วันนี้นะครับ7กับ5พี่แต่ถ้าสูตรของผมที่ผมทำนะ เดี๋ยวผมดูก่อนมันมีหลายสูตร สูตรที่ผมทำนะพี่มันมีทั้งหมด1สูตร2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด9สูตรเนี่ยครับพี่ผมจะบอกเลยว่ามันชนอยู่2ตัวนั่นคือชนเลข5กับเลข7เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่พลิกไม่ผิดแผนไม่พลิกแพลง5กับ7ไม้เห็นแน่นอนแต่จะจับคู่ตัวไหนแต่ผมคิดว่ามีเลข7เพราะคิดว่าเลข7เนี่ย น่าจะไปออกรัฐบาลไทยวันที่16ด้วย ถ้าวันนี้มี7นะรัฐบาลมี7แน่นอน เพราะใบเต็มผมให้พี่ไปแล้ว รัฐบาลผมให้พี่7 70 79แล้วก็71 30 39แล้วก็34ให้ไปแล้วครับเมื่อวานนี้แบ่งปันให้แล้ว อ่ะพี่ว่า7อะไรจะมาใบแนวทางกดได้กดเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้ขอบคุณคำสั่งซื้อนะพี่ <laughs> ขอบคุณคำสั่งซื้อด้วยน่ารักนะครับส่งไวแน่นอนพี่ร้านนี้ส่งไวแน่นอนนะครับ ต่อไปนี้จะไม่มีรอ 4-5 วันแล้วนะครับ